เอาเฮ็ดไปโลดเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดโลด ไปจั่งใดก็ได้คือเก่า
ก็จะเห็นหน้าเจ้าของ
ไป
บ่มึงดอก
ไปแล้วนะคะ
มึงว่าสวยบ่
เออนั่นล่ะ
เอาแบบว่าบ่อ้วน
พอดีไปครับ
พอดีค่ะจั่งใดก็ได้ค่ะ
เออนั่นล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งไปนำเบิ่งไป
แต่ว่าตอนนี้กล้องปล่อยแล้วเด้อครับเด้อ
ปล่อยเลยนะคะแม่ครูปล่อยแล้ว
เบิ่ง ค่ะมาเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่ครูสวัสดีค่
อืม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะเอ่อมื้อนี้เฮาเอ่อมาสรุปหวยเนาะค่ะ ของเอ่อเอ่อตัวเลขของเอ่อปู่ดำเนาะค่ะ เอ่อตัวเลขของปู่ดำเนาะค่ะเอ่อเลขสี่กับดับอยู่เนาะค่ะ ดับอยู่สำหรับเอ่อเลขของปู่ดำเนาะค่ะเอ่อสี่ตัดเนาะค่ะงวดที่แล้วสี่บ่มาเพิ่นมาเนาะค่ะ เอ่อหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะแม่ครู่จะบอกเสมอว่าเลขเลขตัวเดียวเพิ่นจะมาเข่าสองตัวเนาะค่ะ อันนี้แม่ครู่ถือว่าเข่าทั้งสองตัวเพราะหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะค่ะ เอ่อเลขตัวนี้เนาะค่ะ เลขตัวนี้โค้งสุดท้ายก็เสียดายนะเอ่อ หลายๆเอ่อหลายๆช่องเนาะค่ะเอ่อ มามาบ่ทันช็อตสุดท้ายตัวนี้เนาะค่ะมือมือมือเลขออกเลยเนาะค่ะเอ่อเลขของปู่ดำจะมีเก้าห้าเก้าหนึ่งห้าแปดอยู่ข้างบนเนาะค่ะ เอ่อวงค่ะอย่ายึดติดตัวแว่ง ให้เฮาวิ่นตัวนี้ค่ะวิ่นเล่นเลยเนาะค่ะก็คือสิบห้าได้นะคะแปดห้าห้าแปดก็ได้ห้าเก้าเก้าห้าได้เนาะค่ะหรือหนึ่งเก้าอีหยังก็ซื้อก็ได้เนาะคือกันเนาะค่ะเอ่อเลข ก็คือ เนาะค่ะออกตัวนี้เนาะค่ะ ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ของแม่ครู่นี่ก็คงได้ทุกคนอยู่เนาะค่ะสำหรับเลขตัวนี้เนาะค่ะถ้าผู้ใดเล่นหกกลับก็คงจะได้เนาะค่ะ
นี่
ค่ะ เอ่อ โอ้โอ้เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมท่าเว้าท่าหนี
อืม
อย่าฝ่าเด้อค่ะ
เดี๋ยวก่อนนี้เด้อ
อันนั้นเอ่อจ้า ใจบุญเอาอันขี้มาให้น้ำไม่ได้จักสิบกระปุกแนวเพราะว่าไออัน หมูใส่ไหมเพิ่นว่ามันนั่นถึงอยู่ว่าซั่นก็ว่าใส่ดีอยู่เนาะเอาสิบเอาสิบจ้า
ค่ะ เอา เอาจักปุกก่อค่ะ อ๋อ สิบค่ะ แม่ครูค่ะ
อ่าเดี๋ยวสิลืม
อ๋อ ค่ะ
แต่เก่าขันบอกเลขได้เลขแล้วไปเลยเนี่ย
ๆ <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวหมูสิว่าให้เนาะ
ค่ะเดี๋ยวหนู
จ้า
ค่ะ
เอ่อเลขตัวสามเก้าเนาะค่ะตัวสามเก้านี่เม็ดสุดท้ายเนาะค่ะเอ่อแม่ครู่ก็ได้ฝันเนาะค่ะว่าเอ่อปูเพิ่นน่ะ เอารถมาหับเนาะค่ะ ทุกคนขึ้นได้ยกเว้นแม่ครู่เนาะค่ะแม่ครู่ขึ้นทั้งรถเลยเด้ค่ะเพิ่นไล่ลงค่ะเพิ่นไล่ลงว่าบ่ต้องขึ้นเพิ่นบอกว่าจังซี่เนาะค่ะ ซึ่งลัทธิของปู่ดำเวลาจะบอกเอ่อเวลาจะบอกเอ่อ เขาเอิ้นนี่อย่างปริศนาเนาะค่ะเออเออจะบอกปริศนาปู่ดำจะบอกแบบนี้เสมอเนาะค่ะจะบอกแบบคือจังเฮาคือคือบ่ทันนี่มันจะบ่บ่ได้เลยเนาะค่ะ เออก็คือที่เพิ่นบอก แต่เริ่มแรกเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นจะบอกแต่เริ่มแรกว่า สามเก้าเป็นเลขกี่ตัวเนาะค่ะอันนี้เลขกี่ตัวเนาะค่ะมือสุดท้ายเพิ่นก็บอกว่า ตัวใดที่มันมีปัญหาให้ลงอย่างเดียวเนาะค่ะก็คือตัวนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
เอ่อตัวแม่ครู่เองก็จะบอก บอก เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะเอ่อมือสุดท้ายว่า ตัวที่จะลดก็คือตัวนี้แม่ครู่ก็จะเป็นสามเจ็ดสามแปดสามเก้าและจะลดอีกตัวหนึ่งคือสองเก้าค่ะผู้ใดจัดหาซื้อได้ซื้อเลยค่ะเลขตัวนี้เนาะค่ะเอ่อก็จะบอกเนาะค่ะเลขตัวนี้ก็คือเอ่อเลขของปูดำเนาะค่ะก็เข้าทั้งล่างและบนเนาะค่ะก็เข้าสามตัวพร้อมเนาะค่ะก็ดีใจนำเอ่อ เอฟ ซี หลายๆคนที่ที่เอ่อได้กับปูดำเนาะค่ะอันนี้ก็คือเป็นตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะ ซึ่งเลขขันเลขขันก็เป็นตัวเดียวกันเนี่ยค่ะเลขขันก็เป็นตัวเดียวตัวเลี่ยงกันเลขคือหนึ่งแปดห้าเก้าเนาะค่ะก็ห้าเก้ากับเขาเนาะค่ะกับหลายๆคนก็ได้สำหรับเลขขันเนาะค่ะเอ่อมือนี้ค่ะมือนี้เลขลักของปูดำละเฮากับมะเมืองเนาะค่ะเอ่อมะเมืองว่าปูดำจะตัดตัวไหนนะคะเฮากับมะเมืองแล้วแม่ครู่ก็จะไปหาเอ่อปูอีกเนาะค่ะว่าปูจะเน้นตัวใดเนาะค่ะ
ค่ะ
ซีคือเก่าค่ะ
ค่ะเดี๋ยว
ตัด
ไปหาปู่นี่ไปหาปู่ใหญ่คือปู่ทางฝากนั่น
ไปไปเอ่อหาปูชัยว่านค่ะ จะไปหาปูชัยว่านเนาะค่ะเอ่อ
โอ้ค่ะ ค่ะ
ว่าเอ่อท่านจะตัดตัวใดเนาะค่ะ จะเอ่อแม่ครู่จะไปจับใส่กันน้ำปูชัยว่านอีกคือเก่าเนาะค่ะสำหรับเอ่อตัวเลขของแม่ครู่เนาะค่ะ แต่ว่าแม่ครู่จะขึ้นก้อนเนาะค่ะขึ้นก้อนคือหนึ่งแปดห้าสี่สี่ตัดอีกคือเก่าค่ะ ขีดเส้นใต้เนาะค่ะ มันจะมันจะขีดเส้นใต้เนาะค่ะ วันอาทิตย์เนาะค่ะ วันอาทิตย์เนาะค่ะเฮาจะเฮ็ดพิธีเลขสี่ตัวเนาะค่ะ อันว่าแม่นเลขสี่ตัวตัวนี้เด้อค่ะ ถ้าเลขออกเนาะค่ะ ถ้าเลขออกแล้ว แม่ครู่จะรู้ทันทีเนาะค่ะ แล้วก็เอาหมู่บ้านนี่เป็นวันพระแม่ครู่ก็ได้กราบไหว้ขอพรปู่กรเนาะค่ะ ก็จะได้เลขตัวนี้มาเนาะค่ะอ๋อเลขสี่ตัวที่เฮาเว้าถึงหมายถึงเลขตัวนี้เด้อค่ะ เลขตัวนี้เด้อค่ะ คือวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์เอ่อจะเฮ็ดเด้อค่ะ จะเฮ็ดขึ้นตัวนี้เนาะค่ะและและรอบที่สองเฮาก็จะไม่เฮ็ดตัวนี้เนาะค่ะเอ่อไม่เฮ็ดอีกสองตัว คือแม่ครู่เอ่อแต่ละแต่ละงวดจะส่งอยู่แค่สองเทื่อเนาะค่ะเฮาจะบ่ได้ส่งพร่ำเพรื่อเนาะค่ะ แต่จะส่งสองครั้งเนาะค่ะ ค่ะ ถ้าผู้ใดเอ่อบ่อยากลงทุนหลายเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นว่าตัดแม่ครู่ก็มั่นใจอยู่ได้ค่ะ ตั้งแต่เอ่อ YouTube มาสัมภาษณ์แม่ครู่นี่ ก็น่าจะเป็นงวดนี้เป็นงวดที่หกแล้วเนาะค่ะ ที่ว่าเลขตัดแล้วก็อยู่พร้อมเนาะค่ะ อันนี้งวดนี้เนาะค่ะ วันที่เท่าไหร่ฮะวันที่หนึ่งเนาะหนึ่งกุมภาเด้เนาะวันที่หนึ่งเดือนโอ้ยปากกาเนี่ยหนึ่งกพหกห้านะคะ อันนี้วันที่หนึ่งกุมภาเนาะค่ะ อันนี้หนึ่งกุมภาเนาะค่ะ เอ่อ จะเป็น หนึ่งเนาะค่ะ เป็นหนึ่งเป็นแปดเป็นห้าเป็นสี่เนาะค่ะ ตัดอยู่ที่สี่เนาะค่ะ อันนี้ตัดอยู่ที่สี่ ค่ะ เลขตัดนี่เนาะค่ะ เลขตัดนี่แม่ครูอยากแนะนำว่า สำหรับผู้ที่ทุนหน่อยเนาะค่ะ ทุนหน่อยมันจะลดต้นทุนเฮาได้หลายสำหรับตัวนี้เนาะค่ะ สมมติว่าเฮามาเจ็ดสี่จังสี่เก้าสี่จังสี่เนาะค่ะ สามารถตัดทิ้งได้เลยเนาะค่ะเออแม่ครู ถึงจะบอกว่า โอ้ยมาแต่แม่ครูก็ เป็น เฮาต้องเชื่อครูบาอาจารย์ของของแม่นบ่ค่ะถ้าเพิ่นว่าบ่มีกะบ่มีเนาะค่ะก็คือบ่ซื้อแม่นแม่นมันออกมาแม่ครูก็จะบ่เสียใจ เพราะว่าเฮาสินับถือแล้วก็เชื่อเชื่อครูบาอาจารย์ของของเนาะค่ะก็คือ ก็แม่นค่ะบ่บ่มาเลขสี่บ่มาเนาะค่ะงวดนี้ก็เลขสี่อีกเด้อค่ะงวดนี้ก็เลขสี่อีกแม่ครูก็เห็นเห็นเลขสี่เนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้ค่อนข้างที่จะชัดอยู่เนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นวันพระใหญ่พร้อมเนาะค่ะเอ่อเลขของปูดำเนาะค่ะ จะมีหนึ่งมีแปดมีห้ามีสี่เนาะค่ะ
ค่ะ
มีหนึ่ง มีแปดมีห้ามีสี่เนาะค่ะ
ค่ะ
สังเกตเมืองว่า
โทษด้วยค่ะแม่ครูแต่ว่าซี่นี่งวดนี้มั่นใจบ่ค่ะแม่ครูว่า
มั่นใจค่ะ
ดับอยู่แท้
ดับอยู่ค่ะ
ค่ะ
บ่เคยพลาดเลยครับ
บ่เคยพลาดค่ะ
ค่ะ ค่ะ เลขดับก็ก็ยังมั่นใจเหมือนเดิมเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คือแม่ครู่ก็ยังจะย้ำเน้น ว่าถ้าปู่ดับแม่ครู่บ่ซื้อค่ะ
ค่ะ
มันไปหยิบลอตเตอรี่อันใดก็สร้างถ้าติดซีแม่ครู่ก็บ่เอาเนาะค่ะ
ค่ะ โอเค
คือจังแม่ครู่โชว์ให้เบิ่งอะล่ะค่ะว่าเออแม่ครู่ซื้อหยังมาเนาะค่ะบ่มีซีค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือกันนะคะ อันนี้เป็นงวดงวดของวันที่หนึ่งกุมภาได้ค่ะบ่แม่นงวดที่ผ่านมาได้ค่ะ อันนี้งวดใหม่เนาะค่ะ สี่ดับเหมือนเดิมเนาะค่ะกลับมาเมืองว่าสี่สีมาบองวดนี้เนาะค่ะ จะเป็นงวดเอ่อสำหรับเอ่อ YouTube เนาะค่ะ ก็จะเป็นงวดที่หกเนาะค่ะ แต่สำหรับแม่คู่น่ะหลายงวดแล้วนะคะ น่าจะตลอดปีเนาะค่ะ เลขของปูดำเนาะค่ะ ไปบอก <laughs>
<laughs> ค่ะแม่ครู
จ้ะก็เอ่อวันวันอาทิตย์เนาะค่ะ วันอาทิตย์เอ่อกับกับพากัน มามาเมืองปูก็ได้เนาะค่ะ ว่าเพิ่นจะให้เอ่อตัวเลข เอ่อสี่ตัวเนาะค่ะ ว่าตัวใดเนาะค่ะแล้วเพิ่นเพิ่นจะวงให้เฮาบ่เนาะค่ะสำหรับมื้อวันอาทิตย์นี้เนาะค่ะเฮาก็จะส่งอีกคือเก่าแบบเก่าค่ะ แต่มื้อนี้เอาตัวเลขหลัก คือเลขตัวเดียวค่ะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะพี่น้องป้องไปค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะซีนี่ตัดออกไปเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อซีตัดออกไปก็สิเหลือแค่สามตัวเนาะแม่ครูเนาะหนึ่งแปดห้านะคะพี่น้องค่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะเอ่อเลขเลขเอ่อเลขวิ่งเนาะค่ะ สามตัวมาสองตัวเนาะค่ะสามตัวมาสองเนาะค่ะบ่แม่นสามมาหนึ่งเด้อค่ะสามมาสองนะคะหมายถึงว่าจะมาสามสามตัวนี่สิมาสองตัวแต่เฮาทะมึงค่ะ
ระวัง ระวังหนึ่งระวังแปดห้านี่ต้องมาสองตัว
ละห้า ค่ะจะมาสองตัวเนาะค่ะที่ผ่านมาก็คือมาสองตัวเอ่อแต่ว่างวดที่แล้วเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่จะเป็นหกเนาะค่ะแต่แม่ครูก็บอกว่าเอ่อหกให้ระวังเป็นเก้าเนาะค่ะเพราะว่าหกกับเก้าของปูดำจะเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดวิ่งเนาะค่ะถ้าจะเล่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งกับหกนี่ต้องให้ระวังเก้านำเนาะค่ะอันนี้แม่ครูถือว่าเขาสองตัวคือกันเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เขาเนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ลดเนาะค่ะลดเพราะว่าเพิ่นก็บอกเฮาแต่แรกแล้วว่ามันเป็นเลขขี้ตัวเนาะค่ะตัวนี้ค่ะเฮาก็มาเมืองว่างวดต่อไปเนาะค่ะปูจะให้อิหยังแล้วจะเข้าอีกบ่เนาะค่ะสำหรับเลขปูดำเฮาจะปังอีกคือเก่าบ่สิพอได้ค่าปลาทูอีกคือเก่าบ่เนาะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะแม่ครูค่ะ
ค่ะกะเอ่อใจบุญอย่าลืมเด้อใจบุญ
ให้สู้น้ำเด้อเจบุญ
<laughs> สู้ก็เอาบ่สู้ก็สิเอา
จ้า
อะไรครับจะเริ่มยังครับ
เนี่ย สั่งครีมกันค่ะพอดีหมู่อันใส่ถือแม่ค่ะเขาเลยสั่งผ่านแม่ครู่มาแม่ครู่ก็เลยถามใจบุญค่ะ
โอ้โอ้ยจังว่าผมชาวบ้านเอื้อนพร้อมเฮ็ดนะครับ
ให้สู้น้ำเด้อค่ะใจบุญ
ฮะ
<laughs>
ใจใจบุญไปอุ้มลูกนะครับ
สู้สู้กับเบิร์ตตีสู้
สู้กันหมูสั่งมาอีกอยู่ค่ะ
ค่ะค่ะโอเค
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวบอกใจบุญนะคะเด้อพอดีใจบุญไปเลี้ยงลูกหน่อยค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ค่ะก็จะมาอย่าลืมเด้อใจบุญเด้อ
อ๋อค่ะลูกตื่นพอดีค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะก็จะประจะประมาณนี้เนาะค่ะเดี๋ยววันอาทิตย์เจอกันเนาะค่ะว่าปูสิให้ตัวใดค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ค่ะก็
คลิปนี้ก็
ช่องพงพะรวย
มีมีมีหยังบ้าง
ค่ะ
เออ
เอาพงพะรวยน้ำเนี่ย
อ๋อค่ะเอ่อก็ติดตามเอ่อ
ค่ะ
YouTube เนาะค่ะถ้าผู้ใดอยากได้ตัวเลขตัวเบอร์กับแม่ครู่นะค่ะก็จะมีเอ่อพงพารวยเนาะค่ะแหม่มพารวยแหม่มพาโชคสุภาเอ่อ
สุภารวย
สุภารวยนะคะแล้วก็พรพารวยบอกค่ะแล้วก็ใจบุญนะคะใจบุญพาโชคเอ่อ
บุญนำโชค
บุญนำโชคนำนะคะและอีกช่องหนึ่งก็คือคำผ้าผ้าโชคเด้อค่ะค่ะเอ่อฝากไว้เนี่ยเพราะว่าเอ่อช่อง YouTube เอ่อที่แอดได้กล่าวมาเพิ่นก็จะมาติดตามตัวเลขสี่ตัวของปูดำเนาะค่ะให้เกาะติดสถานการณ์ไว้เนาะค่ะค่ะอยากจะหูข่าวสารดีๆจากปูดำเนาะค่ะค่ะ
อืม วันวันใดก่อนครับ
วันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์ที่ฮอดนี่ใช่ไหม
วันอาทิตย์ แมนค่ะตอน้เช้าเด้อค่ะค่ะ
โอ ครับ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับก็
ค่ะ
รอติดตามได้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตามร่างทรงปู่ดำอยู่นะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับเข้าสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างนะครับขออนุญาตเว้าไทยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
อ่า
ก็จะเป็นในส่วนของอ่าเลขสามตัวบนนี่จะออกตัวโต๊ดถูกต้องไหมครับแม่ครูครับ
แมนค่ะ
เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนเลขล่างได้กลับบ่
เอ่อเลขเลขล่างได้กลับอยู่ค่ะ
เลขล่างก็กลับนะ แต่ก็ถือว่าล่างเป็นล่างบนเป็นบน
ค่ะกลับคือกัน แมนค่ะ
เนาะก็ต้องบนทั้งล่างเนาะ
ค่ะ แมนค่ะ ค่ะ
อ่าโอเคครับ วันอาทิตย์เราก็จะลุ้นกันในส่วนของเลขสามตัว เลขเลขยักไอเลขสี่ตัวจังสี่สี่ให้เพิ่นเบิ่งได้ไหมครู
ค่ะเลขสี่ตัวค่ะ เลขสี่ตัวจะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ
อ๋อเลขสี่ตัวคือเลขชุดนี้
เอ่อเลขของปูดำเนาะค่ะเอ่อถ้าผู้ใดก็ติดสถานการณ์ของปูดำไว้ตลอดตลอดนะคะ ถึงจะเป็นสี่ตัวถึงคุณจะจับคู่หลาย ๆ คู่พ่อพ่อใกล้จะถึงมือ เพิ่นจะค่อยๆตัดให้เฮาไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ มันจะเหลือไม่กี่คู่เนาะค่ะ
อืม ครับ
เอ่อแม่คู่กับจับให้ เอฟ ซี ก็แค่ห้าคู่สำหรับเลขของปูดำนะคะห้าคู่ไม่เยอะนะคะ
ครับผม
เพราะว่าถูกทั้งสามตัวและก็สองตัวล่างนี้ถือว่าบ่เยอะเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เอ่อตอนแรกอาจจะมึงคือจังมันหลาย แต่ว่าเฮาก็ติดสถานการณ์ไว้เนาะค่ะ แต่ว่าเลขปู่ดำจะไม่เปลี่ยนแปลงไปมากกว่าเดิมเนาะค่ะ จะอยู่แค่นี้ล่ะ
ครับ
ถ้าจะเปลี่ยนแปลงก็คือลดหนึ่งแต้มหรือเพิ่มหนึ่งแต้มเนาะค่ะ และเลขอีกตัวหนึ่งคือเก้ากับหกตัวเดียวกันค่ะ อีกตัวอื่นบ่ต้องตีค่ะ ตีแต่ตัวนี้ตัวเดียวเนาะค่ะเก้ากับหกหลักฐานเลขมีปัญหาอย่างสามเก้าเนี่ยเนาะค่ะเอ่อถ้ายังติดตามเพิ่นอยู่เพิ่นก็บอกว่าแต่แรกว่าเลขกี่ตัวเนาะค่ะ อันนี้เลขกี่ตัวก็คือบ่แม่นเนาะค่ะ
เลขกี่หลอย
ค่ะ เพิ่นก็บอกแล้วนะคะ แล้วก็มือสุดท้ายเพิ่นก็มาบอกแอดว่าให้ลดก็คือให้ลงลด อันนี้ปริศนาของเพิ่นจะเป็นเล็กๆ เท่านั้นสำหรับปูดำค่ะ ก็ให้ฝากเอ่อเวลาแม่ครู่เอ่ออธิบายเนาะค่ะ ก็อยากให้ เอฟ ซี เก็บไว้ถ้าคิดนำเพราะว่าถ้าถ้าเพิ่นมาแบบนี้ช็อตแบบนี้อีกเขาจะได้รู้ว่า อ๋อเพิ่นเพิ่นให้แบบนี้เขาต้องลดแบบนี้แม่ค่ะ มันสิบ่ได้พลาดเนาะค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่าโอเคครับจังไรก็รบกวนแม่ครู่ซ้ำนี่นะครับเรื่องทีมเดี๋ยวยายใจบุญจัดการให้
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
มันใกล้สิเบิดแล้วเด้ค่ะ
ขอบคุณค่
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะขอบคุณค่ะ